สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ ตอนนี้ช่อง DxShutter ของเราได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ คลิปนี้จึงเป็นคลิปต่อเนื่อง ที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับแม่ด้วนนะครับ เป็นเวลามากกว่าหนึ่งสัปดาห์ ที่แม่ด้วนหนีออกจากโขงแล้วนะครับ และวันนี้ช่างภาพของเราถ่ายภาพได้ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดเดียวกับที่เคยพบครั้งแรกเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จุดที่เราจะให้ดูอยู่นี้ เดี๋ยวจะโฟกัสชัดๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ กลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็นตัวเลขนะครับ ช่องของเราโชคดีได้คืนมา แม่ด้วนอาจจะมอบโชคให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สิบหก ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับแม่ด้วน ตอนนี้ท้องแก่มากๆนะครับ ให้ดูที่ท้อง ให้ดูที่นมด้วยนะครับ นมเต่งตึงมากแล้วครับ และตอนนี้รู้สึกว่าจะคันนะครับ ถูตัวจากต้นกับต้นไม้ฮะ เนี่ยดูลักษณะท่าทางนะครับ ก็ดูแปลกดีเหมือนกันนะครับ หยุดพักแล้วก็เดินครับ เขามุ่งหน้าขึ้นทางที่ทำการอุทยานนะครับ คนละทิศทางกับโขงหรือน้องภูผาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่า ลักษณะการเดินแบบนี้นะครับ อยู่บนถนนบ้าง ลงข้างถนนบ้างนะครับ ที่ชัดเจนก็คือเดียวดายมากนะครับ ไม่เจอโขง และก็ยังไม่คลอดนะครับ หลายๆคลิปที่เราพูดถึงแม่ด้วน ก็ตั้งข้อสมมติฐานกันต่างๆนานา ว่าแม่ด้วนอาจจะแยกตัวมาคลอดนะครับ เราให้ดูท้องชัดๆครับ ท้องป่องๆนะฮะ ก็น่าจะยืนยันว่าท้องแก่แน่นอนนะครับ เราก็ได้แต่ลุ้นว่าเขามาอยู่ที่นี่จะปลอดภัยดีไหม หรือว่าตรงจุดนี้คือสถานพยาบาล ที่แม่ด้วนมารอเพื่อคลอดลูกนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่น่าจะมาอยู่เดียวดายแบบนี้ เห็นแล้วก็กังวลแทนนะครับ ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็พยายามติดตามดูพฤติกรรมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ช่างภาพของเราก็พร้อมที่จะถ่ายภาพทุกเวลาที่เขาปรากฏตัว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเช่นเดิมด้วยนะครับ สวัสดีครับ